ทางบ้านขอมาว่ามุมตรงนี้ถ่ายที่ไหน ผมก็หาให้เรียบร้อยแล้วก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ให้เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้ Whereissara นะครับ ในช่วงสาระ snapshot เนี่ย เราก็จะพามาถ่ายรูปในมุมริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เป็นมุม พระราชวัง แล้วก็มองเห็น ตึก ต่างๆนะครับ เป็นมุมที่เหมือนเดิมครับ ทางบ้านขอมาว่ามุมตรงนี้ถ่ายที่ไหน ผมก็หาให้เรียบร้อยแล้วก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ให้ ซึ่งจริง ๆ แล้วคอนเทนต์เนี่ย น่าจะ ต้องถ่ายตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะ แต่ว่ามากัน3 ครั้งแล้ว ฝนตกตลอดเลย ก็เลยเฟล มาวันนี้ดูแสงดีมาก เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามดูกัน แต่ก่อนที่ไปตามดูนะครับ ยังไง รบกวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กด Subscribe ให้ช่อง Whereissara ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ ก็นะครับสำหรับใครที่จะมาถ่ายตรงมุมนี้นะครับ ก็ต้องจอดรถที่ตรงอาคารวัดระฆังก่อนนะครับ แล้วก็โทรให้รถมารับ ครับ ก็จอดรถเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครเอารถมานะครับ ก็ไม่สามารถขับรถเข้าไปได้เพราะไม่มีที่จอดนะครับ หรือ ถ้ามอไซค์ถ้าเป็นมอไซค์นี้มีที่จอดไหมครับ มีมอไซค์ก็ไม่มีที่จอดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ จอดทางด้านนอกทางจอดรถของอาคารจอดรถวัดระฆัง นะครับ แล้วก็ โทรให้ทาง ด้านในเนี่ยเอารถมารับนะครับผม ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นบาร์นะครับ บาร์ที่อยู่ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ก็มีวิวที่สวยมาก นะครับ ก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็ ไปกินด้วย เมื่อกี้ในการนั่งรถนะครับ ผมก็ แบบนั่งเป็นพิธีให้แบบทุกคนได้รู้ว่า คือ สามารถนั่งรถไปก็ได้ แต่ทีนี้ผมนั่งรถมาประมาณครึ่งทาง ผมก็ให้รถจอดครับ ก็ให้เขาอาจจะไปรับท่านอื่นๆนะครับ ผมก็ใช้วิธีการเดินเข้าไปเพื่อแบบได้ฟีลบรรยากาศเพื่อให้ผู้ชมนะครับ จะได้รู้ว่ามีทั้งวิธีการเดินมาก็ได้ หรือนั่งรถก็ได้ ผมว่าเดินก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ แถวเนี้ยนะครับก็ มี ร้านอาหารแล้วก็มีอาหารแบบมากมายเลย ครับ ก่อนจะไปถึงอาจจะแบบกินจนอิ่ม แถวนี้เขาเป็นเรียกเป็นหลังวังครับ หลังวัง มาเขาเรียกวังหลังวังหลัง ก็เดินมา ไม่ไกลครับเราก็จะถึงตรงนี้นะครับ บ้านวังหลังริเวอร์ไซด์ครับผม แล้วจุดที่เราจะไปถ่ายรูปก็คือที่นี่เลยครับผม324 Bar Rooftop หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า 342 Bar นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไปชั้นบน นะครับ สวัสดีครับ จอง rooftop ไว้ครับ ครับผม เราก็เดินทางเข้ามาที่บาร์นี้นะครับก็เข้ามาในโซนนี้แล้วก็เดี๋ยว เลี้ยวซ้ายขึ้น บันไดเลื่อนเอ้ยไม่ใช่ขึ้นลิฟต์ครับ ตรงนี้จุดนี้ก็คือ no drone zone นะครับห้ามบินโดรนนะครับ กดลิฟต์ไปเลยครับที่กดลิฟต์ไปเลยที่ชั้น5ครับ ไปแล้วครับ คือมุมที่เห็นเนี่ยครับ มันจะเป็นมุมทางทิศตะวันออกเพราะทิศตะวันตกอยู่ทางนู้นนะครับลองส่องกล้องไปดูโอ้ยมีดาวตกด้วย หรือเปล่าอะนะครับทิศตะวันตกอยู่ตรงนู้นอย่างนี้เราต้องการแสงแบบทไวไลท์ให้มันฉาบมา ทางพระราชวังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน จริงๆวันนี้คือแบบจองโต๊ะ5นะครับเนี่ยนี่โต๊ะนี้คือโต๊ะ5นะครับแต่ว่า จองไม่ทันครับมีคนจองไปก่อนแล้วก็เลยจองโต๊ะ2แทน มุมก็น่าจะได้พอๆกันแต่ผมว่ามุมโต๊ะ5เนี่ยจะแบบ ได้ layout ที่ดีกว่านะครับ การมาถ่ายรูปที่มุมนี้นะครับก็ได้ทั้ง วัดอรุณเลยนะครับ พระมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับมุมที่แบบเห็นตึก ไอคอนสยามตึกมหานครนะครับรวมถึง สะพาน พระปิ่นเกล้านะครับรวมถึงท่ามหาราชตรงนี้ ก็แล้วแต่จะดีไซน์มุมเอาเองแล้วว่าจะถ่ายมุมไหนนะครับ แล้วก็มาก็ต้องสั่งอาหารทานแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ ในมุมนี้นะครับ ก็ไม่สะดวกกับการใช้ขาตั้งกล้องฉะนั้นเนี่ยการที่ต้องมีแคลมป์มาเกาะไว้เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ ก็ อาจจะเป็นตัว Joby Gorilla ที่แบบเป็นขาปลาหมึกมารัดๆถ่ายได้อยู่นะครับจะได้ไม่รบกวนท่านอื่นๆมุมนี้ก็ไม่ได้เป็นมุมสาธารณะนะครับก็เป็นมุมของร้านอาหาร นั้นก็ต้อง adapt ในการถ่ายรูปถ้าอยากจะได้รูปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน คือในมุมนี้ครับเก็บเป็นเลนส์ tele สักหลายภาพช่วงภาพ tele นะครับ แล้วก็ ภาพที่เป็นเลนส์วายด้วย แต่ว่าใช้ tele น่า จะสะดวกกว่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ต้องมีอุปกรณ์ ในการถ่ายมุมประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมี clamp มาด้วย นี่นะครับ ก็มี clamp มา ขาตั้งกล้อง ไม่น่าเหมาะนะครับ แต่ว่ามันก็ มีขายึดตรงเนี้ยประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็จะถ่ายมุมที่เป็นวัดอรุณนะครับ การถ่าย อย่างขาตั้งกล้องนะครับ บางทีเราต้องปิดกันสั่นด้วยนะ ถ้าเลนส์เรามีกันสั่นเนี่ยเราก็ต้องปิดกันสั่นด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบตั้งอยู่แล้วเลนส์มันแบบ มันกันสั่นมันก็ทำงานเดี๋ยวภาพจะไม่สวยนะครับ ส่วนมุมนู้นนะครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็จะเป็นมุมวัดอรุณ แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นมุมแบบ สะพานปิ่นเกล้า นะครับ แล้วแสงแต่ละวันนะครับ ก็ลองเลือกดู วันนี้เรามาก็ แสงก็อาจจะแบบ ไม่ได้แบบตกกระทบมากนะครับ แต่ว่า ก็ได้มุมสวยอยู่ ก็เก็บภาพ ซึ่งในมุมนี้นะครับ ก็แนะนำให้มาตั้งแต่สัก5 โมงเย็นจะดีครับ เพราะว่า ก็มานั่งดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ ก็นั่งรอแสงไปด้วย แล้วแสง พระอาทิตย์ตกไปด้วยนะครับ มุมที่เห็นอยู่นี้เป็นมุมทางทิศประมาณตะวันออกเฉียงใต้ประมาณนั้นนะครับพุ่นที่วันตกจะอยู่ทางนู้นนะครับอันนี้ก็มานั่งเก็บบรรยากาศถ่าย time-lapse ก็ได้นะครับ เรือก็จะแบบผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็มาคอยเก็บแสงเย็นที่กับพระราชวัง พระมหาราชวังนะครับ แล้วก็ วัดอรุณนะครับ รวมไปถึง มันถ้าใครมีเลนส์กล้องซูมไกลๆนะครับ ตรงนู้นก็จะเห็นตึกใบหยกเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเก็บตึกใบหยกเป็นมุมตึกใบหยกที่อยู่กับ วัดภูเขาทองเลยนะครับ ตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมของ สะพานพระปิ่นเกล้า ก็สวยเลยนะครับ มาเก็บมุม มาตั้งแต่เย็นเลย จริงๆแล้วมุมนี้นะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายได้เลย นะครับ มือถือถ่ายน่าจะสวยกว่าด้วยนะ ไม่ต้องแบบคิดมากเลยอ่ะ ได้มุมแล้วก็เดี๋ยวนี้มือถือก็แบบสามารถซูมได้ด้วย ผมก็สามารถซูมเข้าไป ถ่ายรูปสวยๆได้เลย นะครับ ถ่ายรูปได้เลย จะถ่ายมุมไหนก็ได้เนี่ย มุมนี้ก็ได้ ก็ถ่ายมือถือได้เหมือนกัน ก็แบบ เก็บภาพสวยๆได้ ฉะนั้นก็ไม่จำกัดเฉพาะว่าจะต้องมี กล้องดีๆ หรือว่ามีเลนส์ซูมไกลๆ เดี๋ยวนี้มือถือก็สามารถถ่ายได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมุมบรรยากาศที่จะได้มาเก็บบรรยากาศทานอาหาร แล้วก็ ถ่ายมุมสวยๆด้วย เพราะผมมองว่าถ้าเกิดว่า คุณมาอาจจะไม่ใช่สาย landscape นะครับ สาย landscape อาจจะต้องแบบเก็บเฉพาะ สถานที่ใช่ไหมครับ แต่ว่าสาย portrait หรือแบบมาเที่ยวเนี่ย ก็ยังถ่าย ตัวเราเองกับ แบบสถานที่ต่างๆ ก็แบบได้บรรยากาศเหมือนกัน ก็เมื่อกี้สอบถามพนักงานนะครับสำหรับท่านที่แบบไม่ได้ขับรถมาหรือแบบอยากจะมาได้แบบสะดวกสะดวกเนี่ย ก็สามารถ นั่งเรือจากฝั่งท่ามหาราชนะครับ มาลงที่ท่าเรือศิริราชได้เลย เราก็เดินตามทางมาอีกนิดเดียวก็ถึงนะครับ เพราะท่าเรือศิริราชอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะอยู่ใกล้ๆแล้วก็เดินตามทางผ่านตลาดมาก็จะถึงที่นี่เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปถ่ายมุม สะพานปิ่นเกล้ามานะครับ ก็เป็นมุมที่ตอนเดินทางเข้าอ่ะก็จะมีอยู่มุมหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้ามาช่วงร้านคนเยอะๆอ่ะก็คงจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ แล้วก็ต้องแบบใช้วิธีแบบ ไปตอนที่คนไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็มุมหลายๆมุมพอสมควรนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับงวดนี้ 342 Bar ครับผม ก็สามารถมาถ่ายรูป มารับประทานอาหารที่นี่กันได้นะครับ รับประทานอาหารไปด้วยดีกว่า ผมเอาเป็นว่าเป็นรับประทานอาหารไปด้วย แล้วก็มีมุมได้ถ่ายรูปด้วยดีกว่านะครับ ไม่ได้เป็นเชิงมุมถ่ายรูปอย่างเดียว อันนั้นก็มาทานอาหารกัน นะครับ มาสังสรรค์กับเพื่อน หรือสังสรรค์กับ ช่างถ่ายภาพกลุ่มช่างถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ มาถ่ายรูปกันมุมสวยๆเยอะแยะมากมายเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ที่หามุมถ่ายรูปใหม่ๆ หรือกำลังหามุมถ่ายรูปประมาณมุมนี้อยู่นะครับ Whereissara ก็มาหาคำตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและก็เช่นเดิมนะครับ มุมตรงนี้ไม่ใช่เป็นมุมสาธารณะนะครับ ก็เป็นมุมของร้านเขาดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้เกียรติลูกค้าที่นั่งอยู่ทุกๆท่าน แล้วก็เดินไปเดินมาด้วยนะครับ ก็อย่ากีดขวางนะครับ เพื่อไม่เป็นความลำบากใจของพนักงานนะครับผม และท้ายนี้นะครับถ้าอยากให้ Whereissara เนี่ยไปถ่ายรูปมุมไหน หรืออยากจะหามุมไหน แล้วหาไม่เจอเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าไปทักกันในเพจก็ได้นะครับ กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ไปอีกนานๆนะครับผมสำหรับในคลิปหน้าจะไปถ่ายรูปมุมไหน จะเป็นยังไงเนี่ยติดตามชมกันด้วยนะครับผมคลิปจะมาประมาณทุกวันเสาร์เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายรูปมุมต่างๆ แล้วเดี๋ยวเก็บภาพไปให้ดู สวัสดีครับ